และนี่คือ Infinix Note สิบสอง Pro ห้า จี ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ราคาเปิดตัวของรุ่นนี้จะอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะมีราคาพิเศษที่จะวางจำหน่ายในช่วงของวันที่ หนึ่งถึงแปด สิงหาคม ราคาจะเหลือเพียง เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ลดไปตั้งพันหนึ่งเลยนะ และมีหูฟัง ที ดับเบิลยู เอส เอ็กซ์ อี ยี่สิบห้า มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมให้อีกด้วย บ้าไปแล้วนะครับ ของแถมนี่อย่างคุ้มอ่ะณเดชน์เคยรีวิวตัวนี้มาแล้วนะ เคสที่ใส่หูฟังเนี่ยสามารถเป็น power bank ได้ด้วย โอ้โห อย่างแนว และยังไม่พอนะครับ ในช่วง pre-order ของวันที่ หนึ่งถึงสี่ ก็จะมี voucher ให้เก็บเพื่อเป็นส่วนลดอีก สองร้อย บาท สรุปโดยรวมราคาจะเหลืออยู่เพียง เจ็ดพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง และได้หูฟัง ที ดับเบิลยู เอส แถมด้วยนะ โคตรคุ้มอ่ะ สำหรับรุ่นที่ณเดชน์ได้มาจะเป็นรุ่น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็แรม แปด กิก มาดูที่ด้านหลังของตัวกล่องนะครับ ก็จะมีบอกว่ารองรับซิม ห้า จี ใช้ ซี พี ยู Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล หน้าจอ AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ตัวเครื่องบาง เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ตัวนี้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ สเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ แกะกล่องออกมา สำหรับสีที่วางจำหน่ายก็จะมีอยู่ สอง สี สีดำ Frost Black แล้วก็สีขาว Snowfall สีที่ณเดชน์ได้มาก็คือสีดำ Frost Black นะครับ นี่ได้มากันใหม่ๆเลยนะครับ โอเค เรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะ นี่ ต้องบอกว่ารูปทรงและ body นี่เหมือนกับ Infinix Note สิบสอง จี เก้าสิบหก มีบอกว่า Infinix ห้า จี ด้วยนะครับ ดูนะครับ เหมือนเป็นร่างอัปเกรดอะ ในส่วนของตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะ ดูอุปกรณ์ในกล่องกันให้ครบก่อน ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์อิมมี่เครื่องนะครับ มีเข็มจิ้มซิม X Hub Go Coin Bank เคสซิลิโคนนะครับ มาลองใส่เคสดูเป็นยังไงบ้าง เคสถือว่าหนาในระดับหนึ่งนะ ใส่เคสแล้วก็ดูแน่นนะครับ มีร่องไว้สำหรับสแกนนิ้วด้วยนะ มีหูฟังแถมมาให้ด้วยนะครับ หูฟังจะเป็นแบบนี้ มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จแบบ Type C สำหรับความยาวของสายก็อยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ เมื่อกี้ณเดชน์ไปวัดมาให้ละ แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ ตัวอะแดปเตอร์จะเป็นแบบหัวกลม ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่ สิบ โวลต์ สามจุดสาม แอมป์ หรือ สามสิบสาม วัตต์ เทียบกับตัวมือถือนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บหนึ่ง เรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันก่อนนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่องเป็นปุ่มสแกนนิ้วไปในตัว ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นช่องถาดใส่ซิม ถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถใส่เมมได้หนึ่งอัน แล้วก็ใส่ซิม ห้าจี ได้สองอัน ซิมที่ใช้ก็จะเป็นขนาดนาโนซิม ที่ด้านบนจะไม่มีไมค์ตัดเสียงนะครับ ที่ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า ช่องไมค์ ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C ช่องลำโพงนะครับ อ่า ต้องบอกว่ารุ่นนี้ลำโพงสองตัวนะครับ ก็จะมีลำโพงที่ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ลำโพงที่ด้านล่างตรงนี้ ลำโพงจะเป็นแบบสเตอริโอระบบเสียง ดี ที เอส กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีการติดฟิล์มกันรอยมาให้เราจากโรงงาน หน้าจอของตัวเครื่องจะเป็นแบบทรงหยดน้ำ มาดูที่กล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็จะมีอยู่ สาม ตัว กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ depth นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ตัวที่สามเป็นเลนส์ macro ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟแฟลชนะครับ แล้วก็จะมีสกรีน หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซลนะครับ โดยรวมของตัวเครื่องก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูพร้อมกันเลยนะครับ Infinix Power by Android ตัวนี้จะใช้ Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับ มาดูที่สัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้รองรับคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ตัว ห้า กิกะเฮิรตซ์ มาถึงตรงนี้นะครับ เขาจะให้เราเลือกรูปแบบ Desktop เดี๋ยวณเดชน์จะเลือกตรงนี้ โฟลเดอร์ขนาดใหญ่ นี่นะครับ ระบบปฏิบัติการ เอ็ก โอ เอส เวอร์ชัน สิบจุดหก เริ่ม ต้องบอกว่าเมนู Wallpaper การวางตำแหน่งอะไรจะเหมือนของ Infinix Note สิบสอง จี เก้าสิบหก เลยนะครับ เปิดเครื่องมา มาดูพื้นที่เก็บข้อมูลกันก่อนเลยนะครับ อืม ใช้พื้นที่ไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะ ก็คือใช้ไป สิบหกจุดเก้าแปด กิกนะครับ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ไอที่ใช้ไปก็จะมีในส่วนของแอป สองจุดเจ็ดเก้า กิกนะครับ แล้วก็ระบบ สิบสี่จุดสองศูนย์ กิก ในส่วนของอื่นๆก็นิดหน่อยนะครับ ประมาณ แปด กิโลไบต์เท่านั้นเอง ตัวนี้จะไม่มีให้ปรับ refresh rate นะครับ คาดว่า refresh rate ของเครื่องนี้จะอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ นี่ฟังก์ชันพิเศษนะครับ มาครบเหมือนเดิม multi window แบบเรืองแสง การผสานหน่วยความจำ ดูอันนี้ก่อน สามารถเพิ่มแรมเสริมได้นะครับ สามารถเพิ่มได้สูงสุด ห้า กิก ก็คือประมาณ แปดบวกห้า ก็ สิบสาม กิก ส่วนถ้าใครไม่ชอบกดปิดได้ตรงนี้ อ่า แล้วแต่คนชอบนะ ตอนนี้ณเดชน์ยังไม่ตั้งนะ ก็เอาเป็น แปดบวกสาม กิกไปก่อนนะครับ อย่างอื่นก็มีมาเหมือนเดิมนะครับ Smart Panel โหมดเกม X Clone X Arena ก็คือในส่วนของโหมดเกมนะครับ สำหรับคนที่เน้นเล่นเกมนะครับนันเดแนะนำว่าให้ add เกมเข้ามาในโหมด X Arena นะ เพราะว่าจะมีในส่วนของการช่วยเพิ่มความเร็ว ซี พี ยู เพิ่มความเร็ว จี พี ยู การเร่งความเร็วของเครือข่าย การเร่งหน่วยความจำ จะมีให้เลือกปฏิเสธสายขาเข้า ส่งข้อความห้ามรบกวน มีโหมดสุขภาพนะครับ โหมดสุขภาพ เราไม่ต้องก็ได้ เราไม่เน้นสุขภาพ ปรับประสิทธิภาพกราฟิกเกม อ่า อันนี้เปิดไว้นะครับ โอเคคร่าวๆ อันนี้คือเปิดเครื่องมาคร่าวๆนะ จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวนะเดไปทำการติดตั้งแอปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันต่อ เดี๋ยวมาดูในส่วนของโซเชียลนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เปิดแอปอะไรนะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บ แป๊บเดียวนะครับ โหลดไม่นานเลย คือต้องบอกว่าในส่วนของโซเชียลเนี่ยณเดคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ มาดูที่ ไอ จี นะครับ เห็นไหม ก็คือการทำงานนี่ไหลลื่นนะครับ มาดูในส่วนของ YouTube กันเลยดีกว่า ความละเอียดสูงสุดที่เราสามารถดูได้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ frame rate ตามนี้ ก็คือไฟล์ความละเอียด สอง เค การดู YouTube นี่ภาพนี่สีสดมากนะครับ แต่เสียดายตินิดนึงนะครับ ก็คือไม่สามารถดูภาพแบบ เอช ดี อาร์ ได้เท่านั้นเอง นอกนั้นไม่มีปัญหาเลยนะครับโอเค ลำโพงเป็นแบบสเตอริโอนะครับ ลำโพงคู่ระบบเสียง ดี ที เอส เวลาที่เราสลับสวิตช์แบบนี้ซ้ายขวานะครับ เสียงไม่ได้สลับตามนะครับ ก็ถ้าเราถือแบบไหนก็ได้เสียงแบบนั้นต้องบอกว่าเสียงแน่นดีนะ แต่เปิดนานไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์
ทนรอ ยังไม่มีวันนั้นเลยไม่มีสิทธิ์
โอเค เปลี่ยนเพลง
ยังไม่ทันได้แต่ตัว
เวลาที่ณเดฟังเสียงจากจุกนะ รู้สึกว่าเสียงจะดีกว่าใน YouTube นะครับ ก็ในส่วนของเรื่องเสียงณเดว่าไม่มีปัญหานะ เสียงโอเคนะ เปิดเสียงดังได้ เสียงไม่แตกนะครับ มันก็มีมิติในระดับหนึ่ง แต่เบสอาจจะไม่ตึบสักเท่าไหร่นะ อันนี้คือในความคิดของณเดนะ มาดูในส่วนของ Netflix นะครับ นี่ มาดูกัน มาดูที่คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นนะครับ ค่า วาย วาย จะได้เป็น แอล สาม ความละเอียดสูงสุดของการเล่นจะได้ภาพแบบ เอส ดี
재판장님, 피해자 박규식 씨가 병원으로 이송 중 사망함에 따라
뭐라고요? 뭐, 뭐, 뭐라고? 누가 죽어요?
มาดูในส่วนของเรื่องกล้อง กล้องหลักของรุ่นนี้นะครับ ความละเอียดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซลเลยนะครับ อัตราส่วนที่ถ่ายได้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน คูณ เก้าพัน เลยนะครับ ความละเอียดเยอะมาก ซึ่งกินข้อมูลไปประมาณ สิบหกถึงสิบแปด เมกะไบต์เลยนะครับ นี่ถ้าเทียบกับรูปแบบธรรมดาที่เราถ่ายนะ จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบแปด คูณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ก็ประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดเก้า เมกะไบต์นะครับ ที่ได้ทดสอบมานี่ถ่ายแบบเฮ้ยโอเคเลยนะ ความละเอียดการขยายนี่ทำได้เยอะเลยนะครับ ในส่วนของวิดีโอนะครับ ความละเอียดสูงสุดที่ถ่ายได้ก็คือ สอง เค นะครับ ความละเอียด สอง เค แต่ frame rate จะอยู่ที่ สามสิบ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่มีระบบกันสั่น คราวนี้มาดูในส่วนของเรื่องเกมนะครับ มาดูกันว่า Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ จะทำอะไรได้บ้าง มาที่เกม อาร์ โอ วี นะครับ สามารถปรับได้สูงสุดตามนี้เลย แล้วก็การตั้งค่าสนามรบก็ตามนี้นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Onslaught. Shut down. Bloodbath. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated. Double kill.
หลังจากที่เล่นมานะครับ frame rate นี่ค่อนข้างที่จะนิ่งมากเลยนะ แต่ ห้าสิบ ไปปลาย หกสิบ ตลอดเลยนะครับ เวลาเข้า teamfight หนักๆนี่ถือว่าเอาอยู่นะ ไปมาดูเกมถัดไปกันเลย มาดูในส่วนของเกม Free Fire กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของกราฟิกนะ สามารถปรับได้สูงสุดทุกอย่างเลยนะครับ ตามนี้นะ อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็น อ่ะ มาทดสอบเล่นให้ดูเลยนะครับ
Double kill.
จากที่เล่นมานะ ต้องบอกว่าไหลลื่นนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ อันนี้สบายอยู่แล้วนะ มาดูที่เกม Apex Legends Mobile นะครับ ไม่พูดเยอะนะครับ มาดูที่การตั้งค่ากันเลย ในส่วนของกราฟิกนะเดจะตั้งตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ frame rate ตั้งเป็นสูง
Might be something good this way. Might be something good this way.
Battling the enemy. Shots fired at me. I downed a hostile.
I have been downed.
Listen up, I'm getting shot at.
I am taking some damage.
Reloaded. Health drone if you need it. Listen up, I'm getting shot at. Enemy down. Next ring's far. Firing. Listen up, I'm getting shot at. Next ring's not close.
Shield battery here. My ultimate is ready. The hunt.
Shooting! Enemy killed. Whole squad down. Contact with target. Listen up, got another squad coming in. Reloaded. Health drone if you need it.
Grenade!
Listen up, I'm getting shot at. Contact with target. Listen up, I'm getting shot at. Just giving my shields a recharge. Listen up, got another squad coming in.
Throwing thermite grenade. Shots fired at me. Down that hostile and company.
Shooting! Contact.
Taking a moment to recharge my shields.
Listen up, I'm getting shot at.
Recharging my shields.
Contact the target.
ในส่วนของเกม Apex Legends Mobile นี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ เล่นได้แบบไหลลื่นสบายๆเลยนะ
Enemy kill.
ในส่วนอื่นที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ เดี๋ยวนายเดย์ขอตัวไปทำการทดสอบก่อนนะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้นายเดย์ทดสอบในส่วนไหนนะครับ พิมพ์มาบอกได้ในช่องคอมเมนต์นะสำหรับการติดตามนายเดย์กดตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ Facebook TikTok นี่มีคลิปสั้นลงตลอดเลยนะครับ ลองเข้าไปดูก็แล้วกันเนาะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ